สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noy Ma Share นะคะ บ้านหลังน้อยๆนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆและแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ ทุกคนจ๋าวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งค่ะพอดีว่ากลับมาจากป่านะคะ กลับมาจากไปเก็บเห็ดมานะคะ ทุกคนเปิดประตูมากรี๊ดเลยค่ะทุกคน <laughs> พอเห็นสิ่งนี้กรี๊ดเลยค่ะทุกคนจ๋าแบบว่าดีใจมากเลยเห็นตอนแรกนึกว่าแต่เอ๊ะเป็นซองจดหมายอะไรนะอะไรนะคะ ทุกคนก็เห็นว่าก็เป็นซองจดหมายอะไรก็ดูไปว้าวพอแบบว่าเห็น มีมาโจนะคะทุกคนนี่เห็นแตนอะไรนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะได้มาแล้วนะทุกคนหลังจากที่รอมานะคะเป็นประมาณ วันที่26นะคะ26เดือนที่ผ่านมา26อะไร26กรกฎาคมนะคะก็มีอีเมลมาแจ้งใช่ไหมคะว่า เขาส่งมาให้แล้วนะคะส่ง PIN มาให้แล้วทุกคน วันที่26เนาะบอกว่าส่งมาให้แล้ว ตอนนี้ก็รอเป็นเวลาประมาณ17วันใช่ไหมคะทุกคน17วันนะคะมาถึงได้รับแล้วค่ะเป็นวันนี้วันที่12นะคะตั้งแต่วันที่26ถึงวันที่12นะคะนี่ของขวัญวันแม่ค่ะทุกคนของขวัญวันแม่ให้คุณแม่นะคะนี่ความสำเร็จกับทุกๆคนนะคะที่มาร่วมยินดีด้วยกันนะคะนี่เป็นความสำเร็จด้วยกันนะคะเพราะว่าเราทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงผลักดันให้กับทุกๆคนนะคะเป็นทุกคนก็ช่วยดันให้ได้ผ่านให้ได้มาสิ่งนี้นะคะ นี่ตอนนี้ก็ทำ YouTube มาได้ ประมาณ11เดือนแล้วนะคะทุกคนเกือบ11แล้วนะคะเข้าเดือนที่11แล้วค่ะนี่ได้มาแล้ว PIN ทุกคนได้มาแล้วได้มาแล้วทำยังไงต่อก็ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวไม่ได้แกะเลยค่ะ ไปแล้วไปแกะแล้วก็ไปใส่ PIN นะคะก็จะได้กรอกเป็น บัญชีใช่ไหมนี่ทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ใช้เวลาการเดินทางที่ทำมาก็ประมาณเข้าเดือนที่11แล้วค่ะเพราะว่าเริ่มทำประมาณวันที่ น่าจะประมาณ16หรือเปล่านี่ค่ะ16กันยานี่นะคะเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้ก่อนที่จะมาอัดวิดีโอแจ้งทุกคนนะคะข่าวดีกับทุกคน ทำประมาณเดือนกันยาตอนนี้ก็เดือนสิงหากันยาเดือนหน้าก็ครบปีนะคะทุกคนได้มาแล้วทุกคนดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ <laughs> ได้มาแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากมายเลยค่ะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้เปิดดูเลยว่าข้างในเป็นยังไง แค่เห็นตัวนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋านี่เขาบอกว่า เอกสารนี้น่ะ เอกสารนี้เป็นเอกสารที่สำคัญมากเลยเขาเขียนไว้ใช่เป็นเอกสารที่สำคัญมากๆเลยทุกคนนี่ก็เขียนไว้บอกว่าเป็นเอกสารสำคัญมากเลย ดีใจมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวพอจบคลิปนี้ก็จะไปเปิดดูข้างในแล้วนะคะ ทุกคนว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ แฟนๆดีใจไหมคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็ คำคอมเมนต์ที่ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณพี่สาว ขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์แล้วก็พี่ๆแฟนคลับด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ลุงป้าน้าอาทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจมาช่วยผลักดันให้ได้ผ่านมาถึงจุดนี้นะคะ ให้ได้อยู่จุดนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ สู้กันต่อไปนะคะ ใครยังไม่ผ่านก็สู้ไปด้วยกันนะคะ <laughs> ต่อไปก็ถึง step นี้ ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะคะ ทุกคน รอกรอกอยู่นะคะ เดี๋ยวจบนี้ก็จะไปดูวิธีการกรอกกันต่อไปนะคะ ทุกคนว่าทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้ก็มาแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนนะคะว่า ได้รับแล้วนะคะ ทุกคนจ้า ดีใจด้วยนะคะ ทุกคน ได้รับแล้ว ดีใจมากเลย เปิดประตูมาแบบว่ายืนกรี๊ดนะทุกคนแบบว่าอัตโนมัติมากเลยนะคะ เปิดประตูมาเจอแล้วแบบว่าอยู่หน้าประตูน่ะ กรี๊ดกรี๊ดเลยนะคะ นี่เขาจะเอามา ไปรษณีย์เขาจะมาหย่อนไว้ที่หน้าประตูนะคะ ทุกคน ดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกทุก love ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผลักดันมาให้กัน ช่วงนี้ก็จะยุ่งหน่อยนะคะ ทุกคนย้ายร้านใหม่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม ยังไงก็ยังคิดถึง รักและคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ค่ะ วันนี้ก็ไป เก็บเห็ดอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยผลักดันให้ คอยดันให้มาถึงณจุดนี้นะคะ วันนี้ก็ ยอด Subscribe ก็ 1,500 Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็มาฉลองได้รับ Pin นะคะ Google AdSense แล้วก็ได้รับ Pin แล้วก็ฉลองยอด Subscribe 1,500 Subscribe วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นของขวัญวันแม่ที่เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับของขวัญวันแม่ปีนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามFacebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ Noy Ma Share นะคะ ทุกคนฝากติดตามให้ด้วยนะคะ ติ้งๆตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หนูจะใส่ไว้ให้เป็นลิงก์ที่เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ ทุกคนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะ เป็นกำลังแรงใจให้รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ทุกคนจ๋า ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แค่นี้แหละ วันนี้จะพามาบอกแค่นี้นะคะ ทุกคนดีใจมากๆเลยทุกคนดีใจมากๆเลย วันนี้ยอด Subscribe ก็ 1,500 sub แล้วนะคะ 1,500 sub แล้วก็ได้รับ Pin มาด้วยค่ะ ทุกคนจ๋าขอบคุณมากมายเลยนะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน แฟนคลับทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะคะ ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ห่างไกลจากโควิด-19 นะคะ ขอให้โควิด-19 หายไปเร็วๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ รักนะทุกคน รักนะ จุ๊บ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 บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะ Thank you so much everyone for watching and supporting my channel. Thank you so much นะคะ bye bye ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มอบให้กันมานะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย